เอาค่ะพี่หนิง
ค่ะ
เฮาก็ได้ยินเฮาก็ได้เห็นเฮาก็ได้รู้
ได้ฟังไปนำกันนั่นล่ะได้เบิ่งไปนำกันเนาะ
ปลายสายอืมเพิ่นเว้าว่าจั่งใดก็คือสิประทับอกประทับใจกันอยู่นะเกี่ยวกับการเนี่ยการดูแลสุขภาพการสั่งซื้อยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ
ดี แอล ซี ไปกินเนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ นะคะ หลายอาการปวดที่เกิดขึ้นค่ะนะคะ
ค่ะ
หลายคนต้องเจอปัญหาอยู่หลายคนเดะพี่น้องนะคะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จ้ะ
อ่า เฮ็ดมาหลายปีดีดา ห่าลางคน ปวดมาตั้งหลายปีแล้ว ยี่สิบ ซาว สามสิบ ปีแล้วเพิ่นว่าปวดมาตั้งแต่เป็นหนุ่มพู้น <chuckles>
แม่นค่ะ ปวดมาตั้งแต่เป็นหนุ่มพอแวงๆจนว่าเฒ่านี่ล่ะว่าซั้นเฮ็ดงานหลายเนาะ
<laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายมันก็ปวดเป็นธรรมดานะคะพี่น้อง
อืม บัดนี้แฮ่งเฒ่าขึ้นมาแฮ่งอยู่ซื่อบ่เป็นเดะแฮ่งหมั่นแฮ่งขยัน
แม่นนะคะ แฮ่งเฒ่าแฮ่งขยันนะคะเออ
อืม
แล้วอาการปวดมันเกิดขึ้นได้พี่น้องนะคะ
ค่ะ
เออ อยากสำบายเนื้อสำบายตัว อยาก บ่อยากเจ็บบ่อยากปวดเนาะนะคะคันปวดแล้วมันก็ทรมานมันก็เฮ็ดเวียกบ่ได้
ค่ะ อืม
ขยันส่ำใดก็เฮ็ดบ่ได้เดะคันมันปวด
แม่นค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ยาดี เรามียาดีแล้วยา ดี แอล ซี นี่แหละนะคะ กล่องสีเขียวบรรจุอยู่ สิบ แคปซูลนะคะ ราคาก็ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนะคะ
ค่ะ
ราคานี้ประทับใจกันทั้งนั้นนะคะ บ่แพงจักเม็ดซื้อไปผู้ละสิบละซาวกล่อง
ว้ายตาสะอ่อนคือหยังบางคนโทรสั่งเทื่อละห้ากล่องเทื่อละสิบกล่องเทื่อละลังก็มีนะเทื่อละลังเพิ่นเอาไปขายนำเอาไปกินนำเดะ
ค่ะตาสะออนคือหยัง ค่ะ เอาไปหยัง เอาไปขายคนข้างบ้าน คนรู้จักกันน่ะ
แม่นค่ะอืม
ถามไถ่กันซั้นตั่วว่า เออ เว้าสู่กันฟังว่า
ก็เว้าเรื่องถามไถ่ต่อโทรศัพท์ก่อนเด้อ <laughs>
อั่น จ้า <chuckles> เว้าสู่กันฟัง เออ เจ้าเป็นหยังเจ้าเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหลังปวดเอว ข้อยกินยานี้ข้อยเซาเดะ
ค่ะ
เออเว้าสู่กันฟังซั้นตั่วนะคะ
อืม
ก็บอกกันบอกต่อต่อกันไป ก็เลยเฮ็ดให้ขายดีแล้วก็
ค่ะ
ก็เลยสั่งไปขายต่อให้เขาเจ้านำพร้อม <chuckles>
แม่น เออบัดนี้ทางวิทยุก็เว้าซุมื้อดีเจพี่ปูดีเจพี่หนิงทางโทรทัศน์ก็เว้าซุมื้อนะคะพี่น้องเราก็หูยินซะตั่วรึรับแล้วบ่หวัดดีจ้า
ครับผมครับ
ค่ะแม่นคุณยุทธจักรบ่จ้า
ครับผมครับ
ค่ะอันนี้ดีเจสาวบางปูเด้อ
ครับ
ค่ะได้ฟังรายการสาวบางปูจักเทื่อบ่
บ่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 มั่นใจครับ
<chuckles> บ่มั่นใจ
อันสาวบสาวบางปูขายยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี นี่แหม
ครับครับ
จ้าอันยา ดี แอล ซี นี่อันซื้อไปกินเองหรือจั่งใดจ้า
ซื้อกินเองครับ
ซื้อไปกินเองซื้อกินเบิดจักกล่องล่ะค่ะพี่ตอนนี้
วันสิบสิบสองครับครับ
สิบสองกล่องเอาเว้าสู่สาวบางปูแล้วก็เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ว่าอันอาการก่อนที่จะได้กินยา ดี แอล ซี เป็นจั่งใดมาก่อนปวดแบบใดเจ็บแบบใดแล้วก็กินแล้วเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่จ้า
ครับก็คือเป็นเจ็บหลังครับ
เจ็บหลัง
ค่ะ
ปวด
อืม
แล้วก็มาช่วงนี้มาถึงรถส้นครับ
อื
อืม
ม
หนักอยู่ตั่ว
รถส้นเลย ครับไปสันหลังร้าวครับก็เลยก็เลยกินยาตัวนี้มาก็เลยครับ
ค่ะ ค่ะกินกินกินยา ดี แอล ซี นี่เป็นจั่งใดค่ะคุณพี่คะ
ครับ ก็ยังอาการยังเจ็บ เจ็บอยู่ครับ
อันใดเกาะจ้า
ยังยัง ยังเจ็บอยู่ เจ็บหลังยังเจ็บอยู่
การยังเจ็บอยู่
อ๋อ ก็ยังเจ็บอยู่เพราะว่าถูกรถชนหนักคักๆเลยเดะนี่นะคะ
ค่ะ โอ้
ครับ
เออ แต่ว่า อั่น ร่างกายส่วนอื่นเป็นจั่งใด นำขานำแข้งที่ปวดที่แอวนี่อิหยังนี่เป็นจั่งใดคะพี่
มันก็ปวดคือเก่าครับ
อืม ปวดคือเก่า
อืม แนวเป็นหนักเดะ อาการเลาหนัก
แม่นเป็นหนักค่ะ
แล้ว แล้วมันดีขึ้นบ่คะ ดีขึ้นหลายบ่นี่
ก็ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่ประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อดีขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีขึ้นหลายอยู่เดะก็
อืมก็ดีขึ้น ก็ต้องค่อยอืม ๆ มันก็ค่อยดูแลไปอะค่ะ
ก็ค่อยกินไปเรื่อยเรื่อยเด้ออ้ายเด้อ เพราะว่ายาของเราเป็นยา เอ่อ สมุนไพรนะคะ มันจะบำรุงร่างกายไปนำ เป็นยาแก้ปวดนี่ล่ะ ค่ะ อ่ะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณเด้อค่ะ คุณพี่ยุทธจักรนะคะ ทางสารคามเนาะ
ครับ ครับ
อ่า จั่งใดก็อยากได้ยา ดี แอล ซี ก็โทรสั่งใหม่เด้อ
ครับผม ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
อาการหนักอยู่
อาการจักหนักบ่หนักแหล้ว เลาว่าเลาถูกรถชนจะว่าสันหลังหัก กระดูกสันหลังหักแหม
นี่คือผล
อืม
ผลจากนะคะ ถูกรถชน
แม่น มันก็ปวดนั่นล่ะ
คือผลนะคะผลมาตอนแรก
คันเนี่ยเพิ่นว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่สำคัญของมนุษย์เลยเดะ ถ้ากระดูกสันหลังมันเกิดโก่งเกิดงอนะ มันก็จะเฮ็ดให้เราเดินเสียศูนย์ แล้วก็ปวด
อืม
ยิ่งถูกรถชนแบบนี้
อืม
อาการหนักเลยแหละ แต่ว่าเลาว่าเลามากินยา ดี แอล ซี บ่แม่นเบิดสิบกล่องแล้วบ่
มันเบิด สิบ กล่องแล้ว
เออเลาก็เลยว่าเลาดีขึ้นหลายอยู่เดะสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าหลาย
ก็ก็ดีขึ้นอยู่บ้าง ค่ะ
อืม อ่ะ เนี่ยพี่น้องขาฝากไว้นำนะสำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ คอยกินไปมันก็จะคอยเซา เดี๋ยวเอาอีกจักสายก่อนเด้อพี่หนิงเด้อ
<chuckles> จ้ะ นะคะ เว้าถึงเรื่องของโรคภัยเนาะนะคะ เกิดจากอุบัติเหตุ หรือเกิดจากการที่เราออกกำลังกายหักโหม หรือเกิดจากการผิดท่าผิดทางลุกโอยนั่งโอยหรือเกิดจากการทำงาน
ค่ะ อืม อืม
หรือเกิดจากการนั่งโดนโดนนะคะ
ค่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ
จ้ะ
นะคะ มันเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
หลากหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น เราจะต้องดูแลนะคะ
ค่ะ
ยาแคปซูลสมุนไพรตรา ดี แอล ซี เด้อนะคะ อ่า พี่ปูพี่หนิงเนี่ยก็ขอแนะนำพี่น้องอยู่นะคะ
ค่ะ
บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เราใช้ยาสมุนไพรค่ะ เราไม่ใช้สารสเตียรอยด์
ใช่แล้ว เพราะว่า
ก็แนะนำให้ดูแล บ่อยากให้ไปคิดฮอดคิดถึงยาสุดยาแก้ปวดปฏิชีวนะอิหยังพู้นเนาะนะคะ
อืม อืม
กินสมุนไพรนี่มันดีนะคะ
แม่น
นอกจากบรรเทาปวดแล้วมันก็ยังดูแลร่างกายได้นะคะ ในหลาย ๆด้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวตัดสายไปต่อสายใหม่ดีกว่า
กินก็สิได้ นอนก็สิหลับขึ้น ดูแลร่างกายได้เนาะพี่น้องนะคะ หลายคนกินแล้วก็ประทับใจอยู่ดอกค่ะนะ สั่งไปนะคะ เอ่อ บางคนก็สั่งไปลองเบิ่งกล่องสองกล่อง บางคนก็ เอ่อ กินกล่องสองกล่องแล้วนะคะประทับใจ
อืม
เฮ้ย มันคือดีขึ้น ไคขึ้นนะคะ
ค่ะ
กินหยังมาก็บ่คือกิน ดี แอลซี
แม่น
ว่าซั้น
นี่ล่ะหม้องมักหลาย
ประทับใจก็บอกต่อ ๆ กันไป ก็สั่งไปหลายหลายซั้นแหล้ว
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดให้ ดี แอล ซี ของเราตอนนี้ขายดีดีเดะค่ะพี่น้อง ขายดีคักเด้อทางนะคะ เออ เพราะว่าเราจัดส่งฮอดบ้านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่นคุณแม่วันทาบ่จ้า
โอ้ตายหนัง
โอ้ อันนี้โทรจากยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี ดีเจสาวบางปูเด้อแม่เด้อ
โอ้ไหนจ้า
ค่ะ คุณแม่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงสาวบางปูบ่นี่
โอ้อันที่สั่งอันนั้นนะบอ
ยาดี
จ้า
แอล ซี
ยา ดี แอล ซี นี่ล่ะ เอาอีแม่คะกินกิน
จ้า
ดี แอล ซี สั่งไปจักกล่องแล้วจ้า
โอ้อันนั้นสองกองกันละจ้า
สั่งไปสองกล่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้สาวบางปูถามซะก่อนเด้อ
จ้า
อาการเกี่ยวกับสุขภาพนี่เป็นจั่งใดค่ะ จั่งได้สั่งยา
โอ
ดี แอลซี
้
ไปกิน
โอ้มันนั่นเจ็บแอวเจ็บมาละปวดแข้งปวดเท้ามึนเนี่ยนะ
ค่ะ
เออยืนยืนขายของหลายน่ะ
อืมนั่นไง
อื ม
ขายของขายยายอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ขายแน่แล้ว
อันกินกินสองกล่องบ่ค่ะ กินไปสองกล่องบ่
จ้า จ้า
เออ อาการปวดขาปวดแข้งอาการมึนแขนมึนขาเนี่ยเป็นจั่งใดค่ะตอนนี้
พ่อจ้าบ่ได้มึนจ้า
อืมเซาแล้วบ่
บ่ได้มึนแล้ว
เซาแล้วบ่แม่
เออขายแน่แล้วบ่ได้มึนได้ขายของก็มันมือก็บ่ได้น่ะมึนก็ขายแน่แล้ว
โอ้ จ้า กิน ดีแอล
อ๋อ
ซี ไปสองกล่องนี่ยืนขายของเฮ็ดอิหยังได้สบายเลยแม่นบ่แม่
จ้าถ้าลูกไปตลาดก็แต่ตีตั้งแต่ตีสองไปตลาดอ่ะ
อืม โอ
โอ้โฮ
เอามาขายของขายกับข้าวขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเนี่ย
้
อื้อฮือ
ค่ะ เอาคุณแม่
เออ
คุณแม่คะ อันอยากให้เว้าจักนิดหนึ่งนะคะกับความประทับอกประทับใจในการกินยา ดี แอล ซี นี่มันเป็นจั่งใดเว้าสู่สาวบางปูฟังกันน่ะอีแม่
เออแต่แรกที่แรกก็มึนมือมึนแต่ละเนาะแข้งขาเนาะยังมาเช้ามากเลยนะ
ค่ะ
มาหน้านี่มันก็เอาได้ยินได้วิทยุกับมักกินแล้วก็มันก็ไข้มาไข้มาแล้วก็นอนก็รับง่าย
อือฮึ
ไข้ เหี่ยวก็ดูได้ไข้ก็ดู
ค่ะ
จ้ามันก็เบาตนเบาโตแน่น่ะ
อืม ค่ะ
จ้ามันก็ไข้แน่แล้ว
เออ ตอนนี้ไคแหน่จนว่าสิเซาพู้นบ่
เพราะ จ้า ก็ไข้แน่แล้วนี่นะก็
ค่ะ
เข้าก็ได้กินคูเมอร์มันนะ
จ้า
เมื่อสมมติกินแต่หนึ่งจีน่ะ
อืม
ค่ะ
จ้า
อา ก็เนี่ยคือความประทับอกประทับใจเนาะอีแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็ขอบคุณหลายเด้อจ้าแม่เด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวที่โทรไม่แล้วก็ไม่น่ะสิโชว์อีกดอก
ค่ะ ค่ะๆ
จ้าจ้า
อาขอบคุณมากนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
คะคุณแม่วันทาทางจังหวัดนครพนมนะ ปวดหลังปวดแอวแต่อาชีพแม่ค้าลุกดึกตื่นเช้าไปหาของมาขาย
ลุกตั้งแต่ตีสอง
เออเลาก็ต้องปวดเป็นธรรมดาแล้วก็มายืนนะคะ
<chuckles>
เอ็นตึงเอ็นเข่งขาเข่งจั่งซี้นะ
เออ แม่นค่ะนะคะแต่
กินแล้วเลาก็ว่าเลา โอ้ ดีขึ้นหลาย
โอ๊ยดีตั่ว ไปขายของได้อีกเสยนะคะ
สิ เออสิสั่งมากินอีกอยู่ดอกว่าซั้นเพิ่นว่า
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อืม
หน้าที่การงานความรับผิดชอบหาอยู่หากินเนาะนะคะเฮ็ดไป
ใช่ อืม แม่นค่ะ
หลากหลายอาชีพค่ะพี่น้องนะคะ
อืม
เออ หลากหลายอาชีพที่เฮ็ดไป บางคนก็ขับรถเด้อ
ค่ะ อืม
นะคะ ขับรถเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะ
แม่น
ผู้นั้นจ้างขับรถไปหั้นไปนี่แหน่นะคะ
อืม
ใช้ระยะเวลาที่โดน
ค่ะเออ
นะคะ
แล้วก็อยากฟอ อ่า อยาก บอกอยากฝากคุณพ่อคุณแม่มิตรรักแฟนคลับที่ฟังอยู่จากสถานีวิทยุทั่วประเทศ
ค่ะ
หรือว่าที่ชมจากช่องทางทีวี หนึ่งสองสาม บุญจันทร์พรรณีนะคะ อ่า ถ้ามีอาการเจ็บอาการปวดอย่างที่หลายๆท่านเว้ามา อ่า พี่น้องเฮาได้ยินอยู่นี่นะคะก็ตัดสินใจสั่งซื้อนะสำหรับยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หนึ่งกล่องสิบแคปซูล สองร้อยเก้าสิบบาท แจ้งทะเบียนยาเลขที่ จี สี่ หก ห้าทับห้าสี่ อ่ะ จัดมาพี่หนิงคะเวลาเฮา
ค่ะ ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะนะคะ
อืม
เว้าไปเว้ามาเวลาก็ โอ๊ย นะคะ ไวปานกามนิตหนุ่มพู้นแหล้ว <chuckles> เว้าคราวเดียวหนึ่งค่ะ
เฮ้ยโพดเนาะเอื้อยข้อย
<chuckles> บ่อยากไปก็สิได้ไปล่ะพี่น้องเอ๊ย
<laughs> จ้ะ
นะคะ แต่ว่าไปแล้วก็มาคือเก่านั่นล่ะนะคะ ไปไสบ่หวิดบ่ม้มดอก <chuckles>
ค่ะ
อยู่นำนี่แหละทีวีช่อง
อืม
หนึ่งสองสาม บุญจันทร์พรรณีเด้อพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้สองสาวพี่ปูพี่หนิงสิลาพี่น้องไปก่อนนะคะ
ค่ะ
จั่งใดก็ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีปัญหาหยังเจ็บปวดหยังก็อย่าลืมยา
ค่ะ
ดี แอล ซี ของเราค่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็คือสิได้บอกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ